นี่พี่น้องเห็ดละโงกบ้านโคยออกแล้ว ดอกใหญ่ๆเลยจ้าน้องจ๋านี่แม่กับลูกค่ะ ดูของปีที่แล้วมั้งคะ ออกเยอะมากนี่เห็ดผึ้งค่ะเนยค่ะทุกคน นี่ออกที่บ้านค่ะ ออก Daddy โอ้ย มันกระไดเนาะ โอ้ ได้ตั้งหกฟอง ดูดูกวางมันนอน จะลงมากินเห็ด เห็ดละโงกฉันกำลังเจอเห็ดละโงกอ่ะ ดูมันนอนอยู่นั่นนะ ดูมันนอน นอนเฝ้าเห็ดละโงกฉันเหรอ นี่เห็นแดงๆนี่เห็ดละโงก ไปดูกัน ไปดูกันเมื่อวานนั้นเก็บตรงนี้ เออ เมื่อวานนี้ออกตรงนี้แห้งๆ แต่วันนี้เมื่อคืนนี้ฝนตก ดู แค่วันฝนตกแค่วันเดียว เอ้ยไม่ใช่เพราะว่ามันจะออกอยู่แล้วไงนี่ไงโอ้โหดอกเบลเลอร์ นี่พี่น้องเห็ดละโงกบ้านโคยออกแล้ว ดอกใหญ่ๆเลยจ้า เห็นไหมเนี่ยมันก็ต้องมีไข่อยู่ข้างล่าง แต่เราจะไม่เขี่ยเขาเด้อจ้ามีแม่กับลูกค่ะ นี่ค่ะ มีแม่กับลูก เห็ดละโงกกำลังว้ายโอ้โหสะเดือนเบอดูพี่น้องคะไข่เห็ดไข่เห็ดพี่น้องเอ้ยไข่เห็ด ใหญ่ๆนี่เมื่อกี้มองมาเห็นดอกนี้เพราะว่าเขาบานมันก็เลยแดง เราก็นึกว่าเห็ด อ่าน้ำหมากหรือว่าเห็ดกอ แต่มาดูใกล้ๆแล้วโอ้โหละโงกค่ะ มาแล้ว เดี๋ยวจักหน่อย เดี๋ยวจักหน่อยได้ลุ้นกัน เบิ่งค่ะ พี่น้องเห็ดละโงกกำลังพาลูกๆย่างไปเก็บเห็ดมันปูนา เอ่อ ทางเข้าบ้าน ครั้งที่เคยเก็บนะคะ มาเก็บเห็ดละโงกซ้ำดอกนี้ก่อนจ้า เบิ่งลูกๆนางถ่ายอยู่พี่น้องจ้ะ โหยดอกสวยมาก มาปีนี้ผู้ใด สนใจกระทักไว้เด้อค่ะพี่นี่พี่น้องจ้าซิฟรีส่งไปให้จ้ะพี่น้องจ้ะ รับออเดอร์แล้วจ้ะ อืม เยอะมากที่บ้าน หวังว่าปีนี้ก็จะเยอะอีก เล็กๆเต็มไปหมด เดินบ้านเด้อพี่น้องเอ้ย ดูค่ะ พี่น้องนี่ค่ะเห็ดละโงกอีกแล้วดอกหนึ่งค่ะ เห็ดละโงกค่ะโดนแทะพี่น้องจ้าโดนแทะ ออกอยู่เดินบ้านอีกแล้วจ้าพี่น้อง เดี๋ยวมาแน่แล้วพี่น้องเลยย่างออกไปนี่สิพ่อเห็ดละโงกยืนข้างนอกค่ะ ดูอันดอกนี่บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดพี่น้องจ้าโดนแทะโดนหยังแน่จ้านี่คือเห็ดผึ้งแม่มดโหแอบออกดูค่ะพ่อแม่พี่น้องแอบออก อันนี้ไม่เอา เราจะบอกว่าตรงนี้มีเห็ดออกสารพัดเห็ดเลยนะคะทุกคน ตอนนี้ก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นเห็ดมันปู และก็ milk cap ตรงนี้ก็มี milk cap ด้วยนะคะ This one golden chanterelle and over here is milk cap. Look at that milk cap, beautiful. This one, let's see. อุ้ยสองดอก นี่ค่ะสามดอก This one milk cap ค่ะสวยมาก เห็ดเห็ดหาดนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น golden นะคะทุกคนจ้ะหนอนแทะไปแล้วหนอนจองไปแล้ว Is golden chanterelle. Okay, we gotta pick some. Look โอ้ยสวยกำลังพอดีเลยค่ะ นี่ โอ้สวยมาก นี่ค่ะ หักเลยไม่ได้เอามีดมีดอยู่ในตะกร้านน นี่ ดูดู นี่ค่ะ อืมกำลังพอกิน เรารอเก็บตอนฝนตก ถ้าฝนไม่ตกนะมันจะแห้งๆ มันก็จะไม่สวย อุ้ยนึกว่าแมลงมุม ดอกเล็กๆไว้ก่อนไหม ที่กินเขาไม่สมบูรณ์ ไม่เล็กและขาเล็กนิดเดียว นี่ เท่านี้ก็ อร่อยละ อืม มีเยอะนะคะ ที่กิ่งมีเยอะ โอ้ได้เห็ดแล้ว เอาไปไหมเห็ดหาดของเรา ใครจะกินเห็ดหาดไม่รู้เอาไปไว้ก่อน ไม่เคยกินเพราะว่ามันไม่น่าอร่อย เห็ดมันปูของเราเล็กๆเนี่ยค่ะ เล็กๆเนี่ยมีอยู่เยอะอยู่นี่ไง แล้วที่สำคัญนี่ค่ะทุกคนอุ้ยมีลูกน้อยขึ้นมาอีก วันนั้นไม่เห็นลูกน้อยตรงเนี้ย เดี๋ยวพาดูว่านี่คือเห็ดอะไร มาเก็บกัน อันเล็กไม่เอา เอาอันใหญ่ ตัวนี้เป็นเห็ดตึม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  เห็ดขาเนยจ้า มาเร็วมากทุกคน เห็ดขาเนยนอนแทะ นี่ เห็นไหมอยู่ไกลๆหนึ่งดอก อันนี้ดอกเล็ก สองดอก แล้วนี่ดอกใหญ่ ดอกใหญ่อยู่ข้างนอกซีน ไม่ได้ไม่ได้ เอาไหมเอาไหม นี่ค่ะ นอกซีนได้ไง เดี๋ยวขอเก็บลูกดอกนี้ก่อนแล้วกัน โอ้ยขากลัวมากโดนโดนแทะโดนแทะค่ะ They call uh butter butter lake เออ butter foot เออ butter foot หุย ดอกนี้ไม่รอดจ้ะ หนอนเยอะจัง หนอนหิวอะ ตัวนี้จะบอกว่า อันนี้ก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ ทุกคนจ้ะ นี่เห็ดผึ้งค่ะเนย ดูค่ะ เห็ดผึ้งเนย ออกตรงไหนคะ ที่บ้านที่เดิม ใครเคยดูของปีที่แล้วมั้งคะ ออกเยอะมาก นี่เห็ดผึ้งค่ะเนยค่ะ ทุกคน นี่ออกที่บ้านค่ะ ไม่ต้องไปไกลเลยค่ะนี่ เห็ดปีนี้น่าจะเยอะอีกแล้ว ฝนก็จะ มาทุกวันทุกวัน เว้นสองวันก็ไม่เป็นไรค่ะ อ่าที่จริงว่าปีที่แล้วเราเก็บในนี้นะ ในพุ่มเนี่ยว่าจะมาตัด ว่าจะมาตัดหญ้า เมื่อวานนี้ไม่ได้ตัดจ้า นี่เพราะงานเยอะเหลือเกิน นี่อีกดอกหนึ่ง ค่ะทุกคน นี่ นี่ค่ะ สวยมากค่ะ สวยมากๆตะกร้าไปก่อน ดินติดเยอะเลย น้ำไง ฝนตกเยอะ กำลังอร่อยเลยจ้ะเนี่ย ไปล้างเอา ดูค่ะ ดิน นี่โกลเด้น โอ้ย นอนชอบมาก มามีได้เห็ดแล้ว อุ๊ย เอ๊ะ ตัวนี้ไม่กินนะคะ เห็ดผึ้งอันเนี้ย เห็ดผึ้งอันนี้จะขมมาก มันคล้ายๆกับเห็ดผึ้งเนยนะ แต่มันไม่ใช่ มันต่างกัน โอ้ย สงสารเห็ดจุ่มนี้มากเลย ปิดไว้นะ เพราะว่ามันจะแห้ง นี่ค่ะ เอาดอกนี้ก่อน ดูค่ะ เขาเกือบจะแห้ง เขาสวยมาก แต่เกือบแห้งแล้ว ต้องเอาละ เดี๋ยวขึ้นลาจ้ะ ด้วย เดี๋ยวมันแห้ง นี่บานละ ดูสิคะ สวยนะโกลเด้นนี่สวยจริงๆ ทางยุโรปส่วนมากเขาจะเก็บโกลเด้นกัน แต่บ้านเราส่วนมากอะ จะเจอแต่พวกเป็น smooth แต่เนี่ย ที่บ้านเราเองก็มีเหมือนกัน โกลเด้นอะแต่ว่าบางปีมันไม่โตมันไม่ใหญ่ แต่ปีนี้ดีหน่อยค่ะ ปีนี้งามมาก ไป ไปเก็บโกลเด้นคลิปหน้า เอ้ยไม่ใช่ ไปไปเก็บไอ้นั่นกัน ไปเก็บต่อค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้อยู่ในคลิปนี้ไหม เพราะว่า ไม่รู้ยาวเท่าไหร่ละ จะไปเก็บตัวพีชค่ะที่ทิ้งไว้